ฮัลโหลสวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอม
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พ่อก็พาน้องโก๊ะพี่แอมมาอยู่กันที่
ตลาดเมแฟร์
อ่าเราอยู่กันที่ตลาดเมแฟร์นะครับวันนี้จะพาน้องโก๊ะกับพี่แอมมารอชม
บอลลูน
บอลลูนจิ๋วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบอลลูนจิ๋วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็มีว่าวขึ้นเลยนะพี่แอมอ่าเห็นไหม
จ้า
นี่ กำลังมีลมมานะ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ
จ้า
ภายในงานก็จะมีว่าวต่างๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะน้องโก้นะ มาขายด้วยนะครับล่อตาล่อใจน้องโก้เหลือเกินนะครับ <laughs> ใช่ไหมอันนี้อะไรพี่แอม
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนะครับ
มีไหม
ว้าวมีบอลลูนด้วยพี่แอม
บอลลูนสวยมากเวลานี้หมุนอ่ะ
เจอลมแล้วจะหมุนใช่ไหมครับ
นั่นไงหมุนแล้ว
ว้าว
โอ้นั่นไงหมุนจริง
ดูดูปลาคาร์ฟเป็นธงนะพี่แอม ธงปลาคาร์ฟปลาพูดเพราะ โอ้โหดูแบกแบกอุปกรณ์เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
ถามดูได้ ต้องถึงลม
กังหันลมสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ดอกทานตะวัน
ลิงเหมือนน้องโก้เลยอ่ะ
มีลิง มีน้องลิงด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆแล้วก็เดินออกจาก ที่นี่หน่อยครับขอเสียงปรบ
ว้าว แยมทีเดียวขึ้นเลยครับ โอ้ย
ดูที่เขาจะบินได้หรือเปล่า
ขนาดลมไม่ค่อยมีนะพี่แอม โอ้ โหโอ้โหเฉียวหัวแล้วแล้วก็ขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห
โอ้ นี่มันไม่ใช่ได้ใช้รีโมทคอนโทรลนะจ๊ะ นี่ครับ โอ้โหเล่นหน้าเต็นท์อีกต่างหากนะอ้าวโหหมุนอีกรอบหมุนอีกรอบหมุนอีกรอบโอ้โห รวดเร็วนะ เอาครับรอบที่หนึ่งครับรอบที่สองครับรอบที่สามครับรอบที่สี่ครับรอบที่ห้าครับรอบที่หกครับรอบที่เจ็ดครับรอบที่แปดครับเอาปุ๊บปรบมือหน่อยจ้า เอาละ เอาหมุนอีกที one two three four five six seven eight เอาเฮ้ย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 โอ้โหตบมือหน่อยเออ ลูกแรกลูกที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาให้ไหวหยิบขึ้นมา ตัวกันเลยทีเดียวนะครับการแสดงเต็มยี่สิบชุด ซ้ายมือ
มาแล้วมาแล้วพี่แอมมาแล้ว โอ้
มาแล้วครับลูกที่หนึ่งลูกที่สองตั้งขึ้นแล้วครับซ้ายมือลูกลูกแรกไปซ้ายมือหาว่าวเลย
ลูกที่สองมาแล้วครับ
ลูกสองสีสวยมากเลย
ไปตรงไหนเอ่ยลูกที่สอง ลูกที่สามก็กำลังปล่อยแล้วอ่ะพี่แอมกำลังเป่าลมอยู่ครับ ใหญ่มาก เขาบอกเป็นบอลลูนมินิแต่ทำไมใหญ่จังเลยอะพี่แอม จะเอ ดูเพลินเลยนะชอบไหม เคยเห็นไหมครับน้องโกะ
ไม่เคย
เราไม่เคยเห็นนะ
เคยเห็นแต่ในการ์ตูนที่คนขึ้นไปนั่งได้
โอ้อันนั้นมันเป็นของจริงอะครับเป็นเป็นอันใหญ่อันนี้เป็นมินินะครับน้องโกะครับ
แต่มันก็ไม่มินิแล้วนั้นเนี่ย
พี่แอมครับหันใหญ่เลยอะครับ ไม่ดูกล้องเลยอะครับตอนนี้ครับดูแต่บอลลูนซะแล้ว
แต่มันสวย
สวยจริงๆอะครับเพื่อนๆอยากให้มาชมด้วยตานะ งานยังมีถึงวันอาทิตย์นะพี่แอมใครอยู่ใกล้ก็มาชมได้นะครับ ของจริงสวยจริงๆใช่ไหมน้องโกะ
ใช่
โอเค ว้าวออปเตอร์พุทขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับพี่แอมเป็นไงหนู
สวยมาก
ว้าวน่ารักเนาะพี่แอมเนาะ
มันทำปากอย่างเงี้ย
ทำปากไงหนู <laughs> พี่แอมเห็นได้ไงอะคะ พ่อยังไม่เห็นเลยอะค่ะ โอ้อย่างสวย โอ้ยยังไม่หมดนะพี่แอมยังจะต่อยังจะปล่อยต่ออีกครับเพื่อนๆดูสิ
ปลาหมึกต้องอยู่ในทะเลแต่นี่ปลาหมึกลอยฟ้า
ปลาหมึกลอยฟ้า น้ำจิ้มซีฟู้ด
ก็ยังมีอีกเยอะเลย
โอ้ตัวอะไรครับพี่แอม
แมวเหมียวเหมียว
เจ้าเหมียวเฮ้ยหน้าตาคล้ายๆเจ้าเหมียวตุ๊กตาที่บ้านเราเลยนะพี่แอม ใช่ไหมเอ่ย
ที่มันกินปลาทู
เอ้าที่อยู่ในคลิปปลาทูใช่ไหมหนู
ใช่ใช่
ว้าวดูแสงตอนเย็นๆครับเพื่อนๆอย่างสวยเลยนะ ท้องฟ้าเป็นเป็นกี่สีอะพี่แอมไล่เฉดสีเลยใช่ไหมครับ โอ้อย่างสวยเลยนะ
สีส้ม
ว้าวว้าวว้าวน้องโก้ดูสิเจ้าเหมียวกำลังลอยขึ้นท้องฟ้าครับ โอ้ น่ารักจุงเลยเพื่อนๆ
ขนาดเนี้ยแมวมันน่างอน
ทำไงครับแมวแมวหลับเหรอพี่แอม สงสัยแมวจะหลับอะครับเพื่อนๆตาปือ แล้วพ่อยังไม่เห็นเลยนะ
กระดิ่งด้วยนะ
เอามาแล้วมาแล้วครับเจ้าเหมียวมาแล้วครับ
เจ้าเหมียว
หันมายังโอ้จริงๆด้วยเพื่อนๆดูสิ เจ้าเหมียวตาปือ <laughs> เจ้าเหมียวขี้เศร้า
ง่วงนอน
ว้าวพี่แอมครับสตรอเบอรี่พร้อมขึ้นท้องฟ้าแล้วครับ เป็นไงพี่แอม
มีแปดอันแล้วอ่ะ
พี่แอมจะกินเหรอ ตอนนี้มีกี่ลูกนะพี่แอม
แปดลูก
โอ้โหแปดลูกแล้วเหรอ ว้าว
โอ้
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ริลลิลิลิลี่
สตรอเบอรี่มีก้านด้วย
ลูกที่เก้าครับกำลังขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเพื่อนๆเอ๊ะมันคือตัวอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็นช้างหรือเปล่า ตัวอะไรพี่แอม
ช้าง
พี่แอมพี่แอมเห็นทีแรกคิดว่าหมาเลยลูก
ใช่เห็นท้อง
ว้าวเป็นน้อนช้างนะครับเพื่อนๆ
เห็นไอ้ด้านหลังอ่ะ เป็นช้างอ่ะ ว้าว
โอ้โห ตอนนี้มีลมเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆดูช้างสิ ช้างหมุนติ้วติ้วเลยครับ ชูงวงจะกินสตรอเบอรี่หรือเปล่าพี่แอม
สตรอเบอรี่ยักษ์
ไม่ใช่นะ
รูปหัวใจ
รูปอะไรครับน้องโกะ
ใจ
อ๋อเป็นรูปหัวใจนะครับ My Heart ใช่ไหม สีแดงสดใสเลยครับพี่แอม ซาลางเฮโย
ผมจะลอยได้ทุกเมื่อ
ว่าไงครับพี่แอม
สิบลูก
พี่แอมนับได้สิบลูกนะครับ ดีดากันใหญ่อะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะพี่แอมใช่ไหม อู้
สตรอเบอรี่ยักษ์
โอ้ได้อะไรมาครับเนี่ยน้องโก้ ได้งูมาหนึ่งตัว อดใจไม่ไหวเลยเหรอครับเจอว่าว โอ้โห ช่วงนี้นะครับน้องโก้เขาเห็นว่าวไม่ได้เลยนะครับทำว่าวเองมั่งอะไรมั่งอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก๊ะพี่แอมเดี๋ยวเราคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบุยบุย